สวัสดีจ้ะ เปิดกล้องมา พ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นนะว่าอีหยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าบ่ได้มากับคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้ะ อันนี้แต่เช้ามืด เพราะว่าหยัง นัดกันว่าสิไปเก็บเห็ด แพรก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสินึ่งปลาไปสู่ลาวกิน ลาวว่าลาวอยากกิน พ่อแม่พี่น้อง แพรก็เลยว่าเออมาหาเบิ่งเห็ดนางรมก่อนนะ บ่ได้มาเบิ่งโดนว่ามื้อนั้น ก็เห็นว่าเพิ่นมีดอกหนึ่งดอกน้อย พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ข้างหลัง เต็มเลยจ้ะ เต็มเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย บ่ได้เอาฮอดขากล้องมา ลืม พ่อแม่พี่น้อง เอาอีกแล้วมาดาม เก็บฟินคือเก่าเนาะ มา มา เก็บกันเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ข้างหลังนี่เต็มอยู่ เห็นบ่ อุ้ย พ่อแม่พี่น้อง นึ่งใส่ปลากินแซ่บๆเนาะ ไปกินปลา ว้าย แซ่บสุดยอดแล้วจ้ะ โอ้ย เบิ่ง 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 จะแม่นงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ให้ชมก่อนเด้อ ให้ชมก่อน ให้ชมก่อน ก่อนที่จะเก็บเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง งามคักงามแน่ กำลังกินเลย กำลังงามๆเลย บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ คาแต่เก็บเห็ดเผิ้ง มื้อนี้ก็เลยต้องออกมาแต่เช้า มาเบิ่งแต่เช้าจ้ะ มันบ่ได้มีแค่นี้ดอก แต่ว่าเดี๋ยวสิพาค่อยๆเก็บไปเนาะ มันมีหลายกว่านี้อยู่ เต็มขอนพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย อีกส้นหนึ่งพุ้นนะ โอ้ย มา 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 เก็บ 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 จังได้จังว่าลืมขากล้องมาดามเจ้าก็ได้ โอ้ย เป็นคนจังใด มัน <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ยากแฮง ยากคักยากแน่ คอมเมนต์ก็ตอบแน่ บ่ได้ตอบแน่ ลางมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากัน อันแพทน่ะ ยามเห็ดเผิ้งออก ยามใดน่ะ กุ้มใจยามนั้น มันยากเด้พี่น้อง บ่แม่นบ่ยากเด้ คันมื้อธรรมดาไสสิเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเสร็จแล้วกะฟ้าวออกป่าหาเห็ดเนาะ ขับเข้าบ้านก็เดิกดื่นมืด กว่าสิได้เข้าบ้าน กว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กว่าสิมาตัดต่อคลิป เตรียมลงไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกเนาะจ้ะ มันน่ะเป็นแนวนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดทีเดียวบ่ได้หลายอย่างล่ะพี่น้องเอ้ย มันอยากแยกร่างได้พุ้นละ พออยากแยกร่างเนาะ เก็บเอาให้เบิด เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ายามใดเฮาสิได้มาอีก เรื่องจริงเลยนะพี่น้อง เปิด ย่างเข้ามาก็เต็มเลยยังวะ อุ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวแพทเก็บขอนนี่ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่ง ถ้ามันมีอีกก็เดี๋ยวค่อยโทรหาเอื้อยจอยมาเก็บ <laughs> สองคนเอื้อยน้องแล้วสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เก็บนำกัน เพราะว่าให้น้องมาเบิ่งลาดเลาก่อน ถ้ามันบ่หลายแล้วก็สิว่ามันหลายอยู่บ่ บ่หลายก็เก็บไป แล้วก็สิว่า จ้ะ หอมห่วยห่วย นึ่งใส่ปลาสดๆ เก็บสดๆ นึ่งใส่ปลาไปกิน สุดยอดละพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ย นั่นๆ อย่าหล่น อย่าหล่น สุดยอดความแซ่บจ้ะ เห็นบ่ ช่วงนี้เห็ดเผิ้งหวานออก เราต้องตามล่าหาเห็ดเผิ้งหวานเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้ง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ <coughs> อันนี้ต้องค่อยๆ เก็บเล่า ปีทองของเห็ดนางรมอีหลี ปีทองของเห็ดนางรม เห็ดเผิ้งหวานกันหลายปีนี่ อุ้ย ดอกน้อยๆ ขนาดไปบ่ค่อยทันเขาเจ้าเนาะ ขนาดเลิกงานแล้วค่อยไป ยังได้เก็บแบบฟินๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่า สองเอื้อยน้องสายฮา นี่มันแต่เช้ามืด บ่ทันได้โทรเอิ้นเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นก็พักผ่อนให้เพิ่นพักผ่อนไป เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องออกเบิ่งออกป่ากัน ไปเก็บเหิงเก็บเห็ดกันเนาะ ลาวบ่ทันตื่นดอก แพรบ่ทันได้เห็นลาวลงคลิป แพรสิสังเกตว่าถ้าเพิ่นลงคลิปวิดีโอเพิ่นก็ตื่นแล้วจั่งซี้นะ มาดามสังเกตเอื้อยจั่งซี้เด้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งช่อนี่กันเด้อ มา มา สิพาเก็บหม่องนี้ เบิ่ง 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 เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พุ้นนะ งัดทางงัด โอ้ย โอ้ย เอาให้ได้เป็นช่อ เอาให้ได้เป็นช่อ อาด พี่น้อง พี่น้องจ๋า พุ้นน่า โอ้โห สุดๆ เลย สุดๆ ยอดเลย พุ้นน่ะ เป็นช่อ เป็นช่อ สุดยอดความงามเนาะ ลงกะต่าไปซะดีๆ เล็มเอาเนี่ย เล็มเอา สวยงามๆ นี่ เล็มเอา นี่จ้ะ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดงวดนี้สิได้เฮ็ดแหนมอยู่ เว้าก็เว้าบ่ทันได้เฮ็ดแหนมจักเทื่อ มันคาแต่ยาก ที่เก็บไปหลายๆ นั่น ใส่ฟรีซแหน่ แจกแหน่ ขายแหน่เนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดหลายๆ นั่นนะ ปีเนี่ยสุดยอดอีหลีเลย แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดแหนมไว้อยู่ สิได้เฮ็ดแหนมไว้ถ้ากินอยู่จ้ะ น้องดาลาวก็มักแหนมคัก พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ เป็นช่อๆ เก็บออกมาเนาะ อุ้ย สุดยอดอีหลีเลย ดอกน้อยเพิ่น เดี๋ยวมาเบิ่งในกะต่ากัน นี่เบิ่งที่เก็บ เก็บวังหนึ่งนะพี่น้องจ๋า ดีนะที่เอากะต่าหน่วยใหญ่มา <laughs> ว่าซั่นละหล่นแท้ บ่ได้เอาฮอดแนวอื่นมานำ คิดว่าสิมาเอาแค่อัน ไปใส่นึ่งปลาให้เอื้อย ไปสู่เอื้อยกิน ให้เอื้อยได้กินนึ่งปลาเห็ดสดๆ เนาะ นี่จ้ะ จั่งแม่นงามคักพี่น้อง มาเก็บกันต่อเลย นี่เบิ่ง ดอกน้อยๆ เพียบ นี่ดอกน้อยๆ แล้วแหม เบิ่งพี่น้อง เอาเก็บเอาดอกใหญ่ออกก่อน ดอกน้อยแล้วสิได้ใหญ่เนาะ ว้าย พี่น้องเอ้ย งามคัก ต้นนี้เฒ่าแล้วไปยัง บ่ทันได้เฒ่า เอา เคาะอันนี้ออกเนาะ เคาะออกเนาะพี่น้อง เคาะ สุดฟินอีกแล้ว ฟินฟินนำ MADAM HED mushroom เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่นี่ นี่ อุ้ย ฮอยทากเล่นเนาะ ไม่เป็นไร เอาได้เหมือนเดิม ทากสิเล่นก็เอาได้คือเก่า ปีนี้เก็บหมานเทิงเห็ดนางรม เห็ดนางรมนี่หมานตลอดปีเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อพี่น้องว่าบ่ ที่ลาวแห้งแล้วก็มี ที่แห้งแล้วก็ปล่อยไว้ อย่าไปเสียดายเพิ่น เห็ดเฮาหลายอยู่ พุ้นเด้เพิ่น เห็ดเฮาหลายอยู่เพิ่นว่า ปล่อยลาวไว้ ปล่อยลาวไว้ที่ลาวแห้งๆ ฝั่งนั้นก็อยากคักอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเก็บไปทีละฝั่งเนาะจ้ะเนาะ ใจเย็นๆ จ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดจริงๆ เลย มื้อนั้นเอาไปขายให้เขาเจ้า เทิงแจกเทิงแถม <laughs> แถมคักแถมแน่ ดอกน้อยๆ เอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นกันพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดฟินเลย ฝั่งนี้คือสิบ่ฟินปานใด แนมไปแล้ว มันแบบว่ามอดจ๋อถืกเพิ่นน่ะแหม ก็ถืกแค่บ่นี่ที่แพทว่าทากเล่นลาวคักเนี่ย นี่ แต่ว่าก็เอาได้อยู่จ้ะ เอาได้อยู่ นั่น นั่นน่ะพี่น้อง บ่เป็นหยัง มอดจ๋อเพิ่นเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันเอาบ่ได้ เฮาก็บ่ต้องเอา ตัวใดที่บ่เป็นตากิน เฮาก็บ่ต้องเอาเนาะ จ่งไว้เพิ่นนี่ละ ให้เพิ่นเป็นเชื้อเป็นแนว อันนี้ทากก็เล่นคักแล้ว อันนี้พอเอาได้อยู่ มุมนี้ล่ะคะ มาเบิ่งมุมนี้ดู มุมนี้ เอาได้อยู่ เทิงๆ นั่นก็เป็นตาเอาได้อยู่ เดี๋ยวเข้าไปเอาตัวนั้น เอาตัวนี้เนาะ โอ้ย ปีทองของเห็ดนางรมอีหลีเลย เนาะพ่อแม่พี่น้อง ยามเพิ่นมีเฮาก็เก็บไป <laughs> ยามหาบ่มีอะนะ อุ้ย ตะกี้นั่น แต่มาดามบ่ทันได้ฮู้ว่าเพิ่นขึ้นจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะ ตัวนั้นให้เพิ่นอยู่จั่งซั้นล่ะ บ่เอาดอกจ้ะ ตัวนั้นเด้ โอ้ย ล้มซะละมาดามเจ้า เอาตัวนี้จักหน่อยพี่น้อง ตัวนั้นบ่เอาดอก จ่งไว้ <laughs> ตัวนั้นก็บ่เอา เห็นบ่ ขอนเมืองขอนไม้อันนี้เพิ่นเบิดแล้วเนาะ นี่ที่แพทเหลือไว้เที่ยวก่อน จนลาวแห้งเบิดแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ให้เพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้พอเอาได้อยู่ พี่นะ พี่น้องเห็นบ่พี่นะ เฒ่าละไป มาเบิ่งดู หวาย บ่ทันเฒ่าเด้อนี่ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่นี่ งามกะด้อ นี่อีกจ้ะ อันนี้ล่ะ สวยสวยสวยจ้ะ เบิ่งเห็ดขอนนี่พี่น้อง งามเนาะ สุดยอดความงามเลยจ้ะ นี่เห็ดขอน บ่แม่นขอนหมานเด้อจ้ะ แต่ก็สิให้เพิ่นเป็นขอนหมานคือกัน เพราะว่าเพิ่นก็หมาน สุดยอด สุดยอด ไปหาต่อจ้ะ มาฮอดบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้ส่ำในกะต่าที่เห็นนั่นล่ะ บัดทีนี้ จะมานึ่งนะจ๊ะ นึ่งใส่เห็ดเผิ้งหวาน นึ่งใส่เห็ดเผิ้งหวานของเราก็เห็ดนางรมงามๆ ที่เก็บมาเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เสียงดังแก็บๆๆ อยู่นั่น แพทกำลังอันนี้เด้อ เฮ็ดหยังฮู้บ่ นี่จ้ะ ผัดไอ้เห็ดนางรม ไอ้เห็ดนางรมว่าซั่น เห็ดเผิ้งหวาน ผัดเนย แล้วก็สิเดี๋ยวสิใส่ไข่ให้แฟน นี่เป็นอาหารเช้าจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง ไหม้เบิดแล้ว จะสิเฮ็ดหยังก่อนมาดาม ปลาที่เฮาอันนี้ เอียบไว้แล้ว เอียบนี่ก็แปลว่าปรุงรสไว้แล้วเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮาก็สิใส่ตะไคร้ลงไปเลย ตะไคร้ใบมะกรูดของเราดับกลิ่นคาวเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดมาสดๆ เห็ดเผิ้งหวานก็สดๆ จ้ะ นี่ ดอกงามๆ นี่สินึ่งใส่กัน นึ่งใส่ปลาไปกินเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นึ่งไปกินอยู่ป่ากับเอื้อยจ้ะ ได้ยินลาวจ่มว่าอยากนึ่งปลาซั่นเด้ สิได้ให้ลาวเอาปลามาไว้อยู่ เห็ดใส่ลงไปก่อน เห็ดพวงนี่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ฮู้อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ความจริงมันต้องใส่ปลาลงไปก่อนเนาะ แต่ว่าแพทสิใส่นำกันนั่นล่ะ ใส่ลงไปก่อนครึ่งหนึ่งว่าหม้อมันน้อย อันนี้เฮาน้อย ซึ่งเฮามันน้อย ปลาจ้ะ ปลาที่เฮาเอียบไปแล้วเนาะ เอียบคั่วนะพี่น้องจ้า แปลว่าหมักไว้แล้วเรียบร้อยนะ ปลาสามโตเนาะ กระทะมันน้อยเกิน ไอ้เนี่ยมันน้อยเกิน อันนี้ก็เป็นกำลังนึ่งข้าวเด้อจ้ะเด้อ มาใส่ลงไปให้มันเบิดนี่ นึ่งไว้นี่แหละ นึ่งพร้อมกันนี่แหละ เห็ดมันก็ต้องสุกไปนำกันเนาะ น้องจ๋า ใส่ใบมะกรูดลงไปอีก ความจริงปลามันต้องใส่ฝั่งหนึ่ง เห็ดต้องใส่ฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้อง ซึ่งมันน้อย แต่ว่าเดี๋ยวเห็ดเราก็ยุบจ้ะ เดี๋ยวเห็ดเพิ่นยุบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดเผิ้งหวานดอกตะมุตะมิ นึ่งเทิงดอกเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า จัดเทิงดอกจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อ สิตำแจ่วนำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวขอเฮ็ดกับข้าวไปให้แฟนก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งเด้อ นี่เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแพทย์สิเอาฝาปิด เดี๋ยวมันก็ยุบจ้ะ ตาแซ่บเนาะ เอ้ย เห็ดล้วนๆจ้ะ เห็ดล้วนๆ ทางนั้นก็เป็นเห็ดเผิ้งหวาน นี่ แล้วก็ข้าวเฮาจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ก่อนออกป่า มาเบิ่งห่อข้าวเฮา นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ มันเป็นเห็ดเผิ้งหวาน อันนั้นผัดเนย แล้วก็อันแบบว่า แล้วก็เอาไข่ ตีไข่ลงมาใส่เด้อจ้ะเด้อ แพทเฮ็ดให้แฟนแพท แล้วก็กาแฟจ้ะ มันเป็นอาหารเช้าของเพิ่น กำลังเบิ่งคลิปเอื้อย ไปเก็บนำกัน แล้วก็มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง เปิดเฮ็ดกับข้าวไปนำ เบิ่งคลิปเอื้อยไปนำเด้อจ้ะเด้อ มาพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ เย้ Enjoy Lifestyle คุณลำดวน เราเก็บฟินฟิน พ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิไปเก็บผักอีตู่มาใส่หม้อนึ่งเห็ดอยู่ สเก็ตดินแม่ว่าค่ายอะ เดี๋ยวสิเก็บผักอีตู่มาใส่ให้มันหอมเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า สิใส่ข้าวนำจ้า นี่ข้าว นี่พี่น้อง แพทกำลังขั่วพริก ขั่วพริกกระเทียม อันมะเขือเทศ สิตำแจ่ว ตำแจ่วไปกินกับอันนึ่งเห็ดนึ่งปลาเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ปลานึ่งเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดูสิ ดูสิ แต่ว่าแพทสินึ่งไปให้เพิ่นสุกคักๆ พุ้นล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า มันก็แซ่บคักพ่อพี่น้อง เห็นบ่ เนาะ มาเบิ่งข้าวเฮา ยายจอยแล้วก็เว้าแวดๆ อยู่ในคลิปพุ้นนะ ใกล้สิแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเตรียมโตอาบน้ำเดี๋ยวสิเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อสิให้เบิ่งห่อข้าวจ้ะ ก่อนออกปลาเห็ดเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดนี่ นึ่งปลาเฮาเป็นตาแซ่บบ่จ้ะนึ่งปลาเนาะนึ่งปลาใส่เห็ด ใส่เห็ดนางรมใส่เห็ดเผิ้งหวานของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่ เห็ดเผิ้งหวานเห็ดนางรม นัวตะนายนี่บักแก้วนี่จงไว้บักหลาเพราะว่าแพทย์สิบ่เอาไปเบิดแพทย์จงไว้บักหลาอันนี้ก็สิเอาไปกินปลาอันนี้กระติบข้าวแพทย์กับพี่จอยนี่กระติบข้าวบักหลาจงไว้ให้บ้าน แฟนแพทย์ก็เฮ็ดให้กินเรียบร้อยเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเนาะ เราก็สิไปเฮ็ดงานนี่บักแก้ว ปลาแดกกินกับหนึ่งปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพริกสดใส่บะเขือเทศใส่ปลาแดกเฮาเนาะปลาร้าเฮานี่เองแล้วก็นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ อันกุ้งกับกระปูแผดขัวแผดใส่สองฟีตเฮาก็ออกมาอุ่นกินเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บปะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอามาให้พ่อแม่พี่น้องพ่อได้ ฟินได้อยากนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บบ่พุ่นน่ะ นี่ ปลาบ่หลายดอกแต่เน้นเห็ดจ้ะไป ไปลุยกันในคลิปเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นกำลังใจให้MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆเด้อจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดเด้อจ้าเด้อรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ พี่น้องพุ่นนะ สุดยอด